สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะมื้อนี้แหม่มพาโชคจะสัมภาษณ์เซียนน้ำโขงค่ะ พี่น้องค่ะซึ่งเซียนน้ำโขง เข้าห้าแปดเม็ดเดียวตรงๆค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ตามก็คือสิได้โชคได้ลาภกับเซียนน้ำโขงอยู่เนาะค่ะเนาะ ซึ่งเซียนน้ำโขงเพิ่นปล่อยมาเม็ดเดียวห้าแปดแขนแขนพี่น้องค่ะค่ะจังไดกา มาตามแอดไปสัมภาษณ์เซียนน้ำโขงนำกันค่ะพี่น้องค่ะว่ามื้อนี้เซียนน้ำโขงเพิ่นจะให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแหม่มพาโชคค่ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
เป็นจังไดเนาะเส้นน้ำโขงมันสมาให้เลขคักเลขแม่แท้
เซียนน้ำโขงบ่
แม่นยำคักห้าแปดออกห้าแปดอีหลีวะนี่ไหม
อืม ก็เลขฝันนะครับ ที่ว่ายิงปืนนะครับ
ค่ะ อืม
ยิงปืนก็ที่ว่าตีเป็น ห้าแปด เม็ดเดียวล่ะครับ
ค่ะ
บนล่างก็ว่าบอกก็บอก เอฟ ซี ว่า บ่รู้ว่าบนหรือล่างก็บอกอยู่ว่า บนล่างนำ
อืม ค่ะ
ตัวเดียว ห้าแปด ที่ว่าปล่อยไปแล้วครับ ว่าฝัน
ค่ะ
ครับ
โอ้ยมันคือคักแท้แหม่มพาโชคกับสุพารวยลง
ครับ ก็ สองช่องนี่มาติดตามนะครับ
อืม
เอาแห้งๆเลยค่ะ
ไป
อืม
ครับ เพิ่นไปเที่ยว เที่ยวหนองคายนะครับ เลยไปพ้อครับ
โอ้
ก็เลยไปพ้ออยู่หนองคาย เพิ่นก็เลยมาไปถามพวกลอตเตอรี่ว่าพ้อเลาฝันแม่นว่าซั่นเที่ยวหนองคาย
อืม อืม
อยู่แถวนั้นเพิ่นก็เลยมาถ่ายทำครับ ช่อง
โอ้
แหม่มพาโชคครับ ของสุภาพรวยเลยติดตามครับ
อืมค่ะก็เลยที่ไปที่มาติเอาบัดนี้เสียเบิ่ง
ครับ
ดี เอ็น เอ ได้อพี่น้องเด้อค่ะ ของงวดที่แล้วเนาะค่ะ นี่เด้อเอาค่ะ
จังๆเม็ดเดียวเนาะพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี เนาะ
เม็ดเดียว
เซียนน้ำโขงค่ะ
อันนี้พรพระรวยก็ไปถ่ายน้ำเข้าเจ้าอยู่แต่ว่า ลงลบคลิปค่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้ลงแต่ว่าสรุปให้อยู่ค่ะ สรุปมือก่อนหวยออกก็ได้สรุปเนาะค่ะ แล้วก็ ดีใจน้ำพี่น้องหลายท่านเนาะค่ะ ที่เพิ่นว่าบ้าเซียนน้ำโขงเซียนมาใหม่มามืดนี่ล่องกันหน้าว่าซั่นเด้อค่ะ พี่น้องก็ได้โชคได้หมานไปตามๆกันเนาะค่ะก็ดีใจน้ำเด้อค่ะ พี่น้องสำหรับ ที่มีโชคมีหมานเนาะค่ะเอาบัดนี้เฮาก็สิมาหางวดใหม่เลยเนาะค่ะให้เบิ่งหลักฐาน เนาะค่ะผู้ได้ตามคลิปของแหม่มพาโชคกับสุภารวยก็สิได้เห็นหลักฐานเนาะค่ะว่าได้ลงคลิปไปให้เบิ่งเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะแล้วเมื่อสรุปก้อนเลขออกก็ได้สรุปให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ขอแสดงความดีใจน้ำเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะเอาบัดนี้เฮามาเว้าเรื่องงวดใหม่เนาะ
ครับ เอ่อก็
คุณพ่อ
ฝันต่องวดแล้วครับ เมื่อคืนนี้ครับฝันต่องวดแล้ว
ว้ายคือสิมาสิมาโชคดีของทางทีมงานแท้เนาะบัดนี้
ครับ เอ่อฝันต่องวด
ค่ะ
คือความฝันก็คือว่าจั่งซี้ครับ แม่บังเกิดเกล้าเลาเสียชีวิตแล้วล่ะครับ เลา เลามา มาฝัน ฝันเห็นเลาเมื่อคืนนี้ครับ
โอ้
เลา เลาเสียชีวิตปี แต่โดนแล้วครับ ปีประมาณปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับ สองสามห้า ปีเกิดเลาก็ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ เลามาเข้าฝันว่า
อืม
เป็นจั่งใดล่ะอยู่ดีสำบายบ่จั่งว่า นึกว่าเลาไปเกิดไปขานแล้วเสียว่าเลาบ่ทันได้ไปอยู่เลาเป็นห่วงอยู่มั้ง
เอามัน
เอามาเข้าฝัน
มัน มันเป็นจั่งซี้นะคุณพ่อ ตาม ตามที่ศึกษามานี่ คนเรานี่สิมีกายทิพย์อยู่หลายเดะ
ครับ
อีกกายหนึ่งอาจสิไปเกิด อีกกายหนึ่งอาจสิอยู่นำ
อาจสิเป็นไปได้เลาก็สิเป็นห่วงมั้งก็เลยว่าเป็นจั่งใดอยู่ดีสำบายอยู่ก็เลยบอกว่า
แม่น ค่ะ อืม
ก็พออยู่พอกินนี่ล่ะก็บ่ร่ำบ่รวยดอกเลาก็สงสัยเลาสิมาเป็นห่วงมั้งสิมาให้โชคบ่หยังวะก็เลยที่ว่าสิเป็นแนวทางให้
อืม
เอฟ ซี ครับ
อืม
ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเลขก็ปีที่เลาเสียชีวิตก็คือปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
อืม
เลาเกิดปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดก็เลยคิดว่ามันน่าสิมาสองตัวนี่ล่ะครับก็คือสามห้าครับกับเจ็ดแปดแต่ว่าก็เน้นไปที่เจ็ดแปดปีเกิดเลาครับ
อืม อืม
ก็สี่เจ็ดแปด
แต่เก่านี่เซียนน้ำโขงฟันมาตัวใดนี่
ครับ ก็คิดว่าแม่นอยู่เพราะว่าก็เคยฝันเห็นเลาหลายปีแล้วครับงวดมันก็ออกแปดเจ็ดครับเก้าแปดเจ็ดเลย
บ่อยากพลาดเดะ อืม อืม ค่ะ
ผู้เฒ่าก็เก้าเนาะ
ค่ะ
ปีเกิดเลาก็เจ็ดแปดมันก็ออกเป็นเก้าแปดเจ็ดครับปีนั้น
อืมเก้าแปดเจ็ด
ก็คิดว่ามันอาจสิมาอีกครับงวดนี้ก็อาจสิเป็นนี่ล่ะเจ็ดแปดนี่ล่ะครับแปดเจ็ดนี่ล่ะ
อืม
ก็
ก็น่าลุ้นเนาะค่ะเพราะว่าฝันเกี่ยวเพิ่นยามใดถ้าลัทธิฝันแบบนี้ก็คือบ่พลาด
ครับ ครับ ครับเข้าอยู่ครับส่วนมากก็เข้าก็มื้องวดที่แล้วล่ะก็ฝันว่ายิงปืนนะครับ
ค่ะ
ยิงปืนมันก็ว่าตรงๆแล้วยิงก็ตีเป็นยิงก็ปืนก็แปด
อืม
มือยิงก็ห้า
อืม
ก็ตีเป็นห้าแปดล่ะครับ
อืม
มันก็ถูกมาครับครับลองไป เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิ่งครับบางเทื่อมันได้โชคได้ลาภนำกันบางเทื่อเนี่ยผมก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นั่นล่ะก็มีสองชุดนั่นล่ะก็คือเจ็ดแปดครับเป็นตัวเน้น
อืม ค่ะ ค่ะ
สามห้าก็เป็นตัวกันไว้ครับ
อืม สามห้านี่คือเป็นตัวกันเนาะค่ะเนาะ
ครับกับสี่เจ็ดแปดถ้าสามตัวก็เป็น
อืม
สองสี่เจ็ดแปดคือปีเกิดเพิ่นครับ
อืมก็เลยเอาเป็นสี่เจ็ดแปด
ครับ ครับปีเกิด
คือบ่เอาเก้าใส่นำบ่คือ
ก็เอาปีเกิดไปเลยครับ
ปีเกิดไปเลย
ครับเพราะว่าเป็นสองสี่เจ็ดแปดครับ
อืม ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าผู้มักเก้าใส่นี่สิเอาเก้าได้บ่
เก้าก็ได้ครับเป็นผู้เฒ่าได้คือกันครับ
เพราะว่าเพิ่นนำผู้เฒ่าแหม
ครับผมได้ครับเพราะเมื่อนั้นมันก็ออกเก้าแปดเจ็ดฝันเห็นเรา
อืม
ครับผมก็คิดว่ามันก็สี่แปดเจ็ดก็ผู้ใดมักก็ไปพิจารณาเบิ่งเก้าเจ็ดแปดก็ได้ครับว่าผู้เฒ่าก็เป็นเก้าเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เก้าเจ็ดแปดก็ได้ครับ
ค่ะ
แต่มันอาจสิหลายโตก็เลยบ่อยากให้ เอฟ ซี ลงทุนหลายจังซี้นะครับบ่อยากเอาหลายโต
ค่ะ เอฟ ซี นี่คอมเมนต์มาอย่างใหญ่เลยเด้อค่ะว่าตามเซียนน้ำโขงให้แน่ว่าซั่นว่า
ครับ
มาให้คักให้แน่แถวซั่นหะฟันมาเลยห้าแปดตัวเดียวเด่นโดดๆเลยไหมค่ะ
ครับ ครับตอนนี้มันมีมันมีสองหางแหน่งวดนี้เพราะว่ามันมีปีเกิดเลานำแล้วก็
ก็ เอ่อ
ตอนที่เลาเสียชีวิตนำก็เลยเพิ่มไปนำนะ
โอ้ค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะก็ถือว่าเลขน้อยหางเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่ามันน่าลุ้นเนาะค่ะ เลขส่ำนี้ก็น่าจะพอได้ลุ้นได้เนาะ
ครับผมเอาไปพิจารณาเบิ่งหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้บางเทื่อมีโชคมีลาภครับ
ค่ะ
ที่ก็ได้ เซียนน้ำโขงก็ได้นิดหน่อยอยู่ครับพอได้
ค่ะอืม
ใช้อยู่ครับก็นี่ล่ะห้าแปดนี่ล่ะครับได้ลอตเตอรี่หลายใบอยู่
ค่ะ
สี่ห้าใบอยู่ครับ
ค่ะ โอ้ ก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับ
ขอแสดงความดีใจนำว่า
ครับ
เทิงงวดว่างหันนั่นก็ท่านใดนั่นปานใดเนาะค่ะเพิ่งถ่ายทำเป็นชุดแรกเนาะค่ะ
ครับ
ชุดนี้ก็ชุดที่สองก็อยากได้ตัวดีตัวเด็ดมาฝากมาต้อนก็จังว่าได้นำมาหาฮอดเฮือนฮอดซ่านพี่ละค่ะเทิงฝนก็ตกเด้อค่ะมื้อนี้ก็ได้
ครับ
ค่ะก็บ่ย่อท้อค่ะก็เพื่อสิตามหาตัวดีตัวเด็ดฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องก็เลยได้มาถามสืบว่าเฮือนอยู่ไสซะเนี่ยก็เลยได้มา
ครับ
ทำคลิปทำข่าวนี่แหละค่ะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเฮา
ก็ติดตามช่องของนี่แหละครับที่เว้ามาเนี่ยที่มาติดตามนี่แหละครับ ของสุภารวยกับ
ค่ะ อืม
ของแหม่มพาโชคนี่ครับจะได้
อืม
รู้ก่อนผู้ใดครับได้ติดตามตัว
ค่ะ
แนวทางก่อนผู้ใดครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเลขที่แม่นยำเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่สมมุติว่าผู้เขาเจ้าสิมักวิ่งมักหยังนี่มักตัวใดเป็นพิเศษบ่ค่ะ
มักตัวใดดีครับ มักนี่แหละครับ มักแปดนี่แหละครับ
แปดถ้าวิ่งก็สิวิ่งแปดได้เนาะ
ครับ ครับครับ
ก็สิแปดกับเจ็ดเท่านั้นตัวเลขมีสองตัวเนาะ
ครับก็นี่แหละครับครับ นี่แหละครับเจ็ด
วิ่งมันทั้งสองตัวมันมาทั้งสองตัวเลย
ครับเจ็ดแปดก็ได้ครับ ครับผม
อืม
อันนี้เราก็บ่รู้ว่าบนมาล่างครับก็พิจารณาทั้งบนทั้งล่างนำล่ะครับ กันไว้
ค่ะเพราะว่ามันตัวเลขมันเป็นแนวทางเนาะ
ครับ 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 เป็นแนวทาง เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นรู้จักอยู่ดอกครับ คือก็คือห้าแปดแล้วเราบอกเพิ่นก็ซื้ออยู่แล้วล่ะครับ
ค่ะ
ซื้อเลขมันก็ต้องซื้อจั่งซั้นล่ะครับ
ให้ว่าความมั่นใจนี่คือกันบ่กับ
คือกันครับ ฝันคือกันครับ
ห้าแปด อืม
แบบเดียวกันเลยครับ คือเมื่อกี้นี่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คล้ายๆว่าเพิ่นก็อาจสิมาบอกก็ได้ครับ เพราะว่ามันเคยออกครับกับฝันแบบนี้ เคยออกปีเกิดเลานะครับ
อืม ค่ะให้ว่า
งวดนั้นก็ออกแปดเจ็ดงวดนี้
ให้ว่าเลขออกปุ๊บถูกปั๊บเนาะค่ะตกแลงมา
ครับต่อเนื่องครับ ครับ
ฝันต่องวดเลยนี่
ครับผม ต่องวดครับ
ค่ะ แต่ว่าแต่เก่านี่ ถ้าฝันต่องวดนี่มันสิเป็นฝันที่แม่นยำเดะค่ะ
ครับ
เป็นหยังค่อยสิว่าฝันที่แม่นยำติ คันเราบอกไปแต่ตอนนี้ซั่วเลขสิออกคนสิลืม
ครับ
บัดนี้มันก็เลยสิแม่นนะเพราะว่าคนดวงดีเพิ่นก็บ่ลืมมันมาคนคนบางเทื่อเราลืม
ครับ
มันอาจสิออกจั่งซี้นะ
ครับ
บัดนี้ตามโค้งสุดท้ายก็สิมาขอตามอีกจักรอบหนึ่งเด้อเด้อค่ะเด้อ
ได้ครับ ได้ครับผม
อืมเพราะว่าสิได้เพื่อย้ำให้พี่น้องเราเพื่อมีตัวเปลี่ยนตัวแปลงอันใดบ่หรือว่า
ครับ
มั่นใจตัวใดเป็นพิเศษจั่งซี้นะค่ะ
ครับได้ครับ ได้ครับ
อืมจั่งใดก็โค้งสุดท้ายก็สิมาตามฝากพ่อแม่พี่น้องเราอีกเนาะ
ครับได้ได้ครับได้ ได้ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวอนุญาตอนุญาตถามอ่าเซียนน้ำโขงเนาะค่ะเนาะซึ่งก่อนหน้านี้เซียนน้ำโขงเคยฝันมาเที่ยวก่อนหันรอบนึงเนาะแล้วก็มางวดงวดที่ผ่านมาหาแปดรอบนึงเนาะ
ครับ ครับ ห้าแปด ครับ
ฝันฝันแบบนี้ฝันเป็นออกเนาะพอเซียนน้ำโขงเนาะ
ครับ ครับเพราะว่าฝันเคยเห็นฝันเห็นเพิ่นนี่ก็มันออก แปดเจ็ดครับงวดนั้นออกเก้าแปดเจ็ดครับงวด
อืม
เพราะว่าคันตีเป็นก็คือผู้เฒ่าก็เป็นเก้าเนาะ
ค่ะ
อ่าเก้าแปดเจ็ดอันนี้มันเป็นปีเกิดเราแต่ว่าเมื่องวดนั้นมันออกเก้าแปดเจ็ดฝันเห็นเรานี่ล่ะ
อืม
ค่ะ
มันก็ตัวเดียวกันเนาะเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะ ครับ ผู้เฒ่าก็น้ำเก้าจังซี้นะ
อืม
ค่ะ
มันก็ออกงวดนั้นก็ออกเก้าแปดเจ็ดผมก็ได้โชคได้ลาภนำเราอยู่งวดนั้นก็เลยฝันเห็นเราอยู่เราอาจสิมาให้โชคให้ลาภอีกก็ได้จังซี้นะ
ค่ะ
คิดว่านะ
อืม
อืม
ครับ
ก็เป็นแนวทางดีๆ ฝากตอนเนาะค่ะเอ้าบัดนี้ก็สิได้
ครับครับ
แหม่มพาโชคมีหยังทำ
ถามพ่อเซียน อั่น น้ำโขงเนาะ
ค่ะ
ซึ่งพ่อเซียนน้ำโขงตัวมี มีตัวใดก่อค่ะ
นี่เอาจับให้เบิ่งเลยค่ะให้
เอ่อ เจ็ดเจ็ดแปดครับ
ค่ะ เอาจับตะ
เจ็ดแปดครับครับสามห้าครับ
อ๋อ มีเจ็ดแปดกับสามห้าพ่อพ่อเซียนนี่เน้นให้ตัวใดคะนี่
ครับ อันนี้ให้เจ็ดแปดครับ
อ๋อ เน้นให้เจ็ดแปดเนาะค่ะเนาะ
สามสามห้านี่เป็นตัวกันคือว่าปีที่เพิ่นเสียชีวิตครับ
อืม
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าปีปีที่เราปีเกิดของเราก็คือเจ็ดแปดครับสี่เจ็ดแปดสองสี่เจ็ดแปดครับ
ค่ะ เอา
ลองพิจารณาเบิ่งครับ
เอฟ ซีท่านใดที่ตามพ่อเซียนน้ำโขงเนาะ
เป็นแนวทาง
นิดนึง โอเค
ก็เก็บไปพิจารณาค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเข้าห้าแปดเม็ดเดียวตรงๆค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเซียนน้ำโขงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ตามให้ เอฟ ซี เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี ท่านใดที่บอกให้ตามเซียนน้ำโขงนะคะ เอา กะ
ทวนตัวเลขอีกเทื่อนะคะ พี่น้องเนาะค่ะ เพิ่นเสียชีวิตเนาะค่ะพศสองห้าสามห้าเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ปีเกิดเพิ่นสองสี่เจ็ดแปด แล้วก็ สิเป็นโต กันนี่สิเป็นสามห้านะคะพี่น้องเด้อโตเน้นเน้นอีหลีเลยนี่ก็สิเป็นเจ็ดแปดค่ะ พี่น้องค่ะผู้ใดสิอยากซื้อสามโต สี่เจ็ดแปดค่ะ พี่น้องค่ะ ผู้ใดมักเก่าก็ลองเอาเก่าใส่เป็นหลักร้อยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อแต่ที่แน่ๆ เน้นย้ำไปที่ เจ็ดแปดค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะวันนี้ก็ซีขอขอบคุณพ่อเซียนน้ำโขงหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะพ่อเซียนน้ำโขง
ครับ
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของเซียนน้ำโขงเนาะเซียนน้ำโขงคนกับฟันไหเม็ดเดียวเจ็ดแปดได้อค่ะพี่น้องเด้อ
สัวสัว
ส่วนตัวร่องหันสามหาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบหรือว่าตาม อ่าแนวทางตัวเลขของเซียนน้ำโขงอยู่เพิ่นกะ อ่า ให้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นให้ที่เจ็ดแปดค่ะตัวร่องก็คือสามห้า เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็จัดคัดกระพานค่ะ เอ็ดมินก็เสนอให้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ